หลังซ้ายหลังซ้าย
เฮ้ย
One enemy remaining.
Bring them down.
อ่ะกูตกตัวนี้กูเจ็บเฉยเลย
ออกทำไม
ไอ้เหี้ยต่อให้ด้วย
เอ้า
ไอ้เชี่ยก๊อฟ
หลังหลัง ไอ้ ก้อนพิฆาตอ่ะ
อ่ะก๊อฟมันเป็นคำต่อเนื่องเมื่อกี้ที่ยัง อุทานว่าไอ้เชี่ยแล้วก็ชื่อตามด้วยชื่อก๊อฟ
Never had a doubt. Let's keep it going.
ไอ้ก๊อฟ
ไม่ มันเป็นคำต่อเนื่องมันเป็นคำต่อเนื่อง
แต่ผมวิ่งไม่โดนนะดิ
จะขิด
ไอ้เหี้ยก๊อฟ
อ่ะเปลี่ยนปืนกันเปลี่ยนปืนกันก๊อฟ
นะ
เปลี่ยนปืนกันเปลี่ยนปืนกัน
อ่ะอ้าว
คือพี่ดูก๊อฟปาแกเนี่ยแม่งตอนแรกแม่งลอยข้ามหัวพี่ไปเลยเว้ยแล้วมันก็ไปได้ไงไม่รู้เด้งอีกเด้งอีกเด้งเป็นสามทีจะกลับมาตกที่ตีนพี่
ดึง ดึง
เออ
What the fuck
ใช่ไหมเมื่อกี้น้องเขาแบบหึกูป่าไปแล้วนะ
Get out of my way.
I've got your trail.